รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โพลีพลัสจัดให้
เบิกเนตรเบิกโรงเบิกเลิกเบิกชัยเปิดไทยรัฐทีวีจะเบิกเงินได้สมใจดูหมอลักษณ์เบิกอรุณชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง
สวัสดีครับทุกเช้าเฝ้าดูหมอลักษณ์เบิกอรุณทางไทยรัฐทีวีวันนี้ของคุณจะเป็นวันดีๆโชคดีมีมงคลแจ่มใสเบิกบานฟันธง ผมพามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเมืองเก่าแต่อดีตก่อนมีอาณาจักรของกรุงศรีอยุธยาเมืองนี้เป็นต้นตอก่อกำเนิดมีบารมีแห่งพระมหากษัตริย์ยุคต้นแห่งราชวงศ์อู่ทองและราชวงศ์สุพรรณภูมิ ไปก่อตั้งกรุงศรีอยุธยา เป็นมหามงคลสืบศรัทธาบารมีแห่งราชอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และในเมืองแห่งนี้ก็มีสิ่งที่แสดงถึงศรัทธาแต่อดีตพระปรางอันศักดิ์สิทธิ์ พระผงสุพรรณจำลองและพระมเหศวรในวิหารเพื่อให้เป็นมหามงคลแก่ลูกหลานและตัวคุณและสักการะฤาษีทั้งสี่โอ้โหนี่ขลัง และที่สำคัญมาเยี่ยมชมโบราณสถานที่กรมศิลป์เขาดูแลอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีนี่คือมหามงคลแห่งศรัทธา แห่งท่านทั้งหลายดูแล้วให้ประทับจิตประทับใจนี้นั้นเกิดจากศรัทธาแต่นานมาเราได้มีบรรพชนที่มีศิลปะประวัติศาสตร์แห่งศรัทธาที่ยิ่งใหญ่อย่าลืมอย่าทิ้งวัด และจะเป็นมหามงคลชัยติดตามผมมาเลยครับ
เบิกเนตรเบิกโรงเบิกเลิกเบิกชัยเปิดไทยรัฐทีวีจะเบิกเงินได้สมใจดูหมอลักษณ์เบิกอรุณชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง
นี่ครับ เป็นพระผงสุพรรณจำลองใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวิหารนี้ครับเราก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนที่ทางวัดได้จัดเอาไว้นะครับจุดธูปก่อนอันดับต้นเลยบางคนนะครับจุดธูปทั้งที่เทียนห่ออยู่กับธูป จุดไปได้ยังไงใช่ไหมครับมันต้องแยกเทียนออกจากธูปไปเรียบร้อยเขาติดไว้รวมกันจะได้ความสะดวกเราแต่ไม่ใช่แปลว่าเราเผาธูปกับเทียนรวมกันทำเป็นเผาเทียนเล่นไฟไปได้นะครับ จุดธูปเสร็จแล้วชึบทำเสียงเตี้ยวหนาว <laughs> ปักนะครับ นี่เป็นพระผงสุพรรณจำลองพระศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในเบญจภาคีของพระศักดิ์สิทธิ์ของเมืองนี้หรือของประเทศไทยที่เจอจากพระมหาธาตุเจดีย์ณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองสุพรรณบุรีนี้ประชาชนหรือคนที่สนใจในพระเครื่องพระบูชาเนี่ยให้ความสนใจศรัทธาผมจะนำบูชาสักการะที่นี่เป็นที่แห่งเป็นมงคลนะครับแล้วก็องค์จำลองเนี่ยสร้างด้วยศรัทธาสืบศรัทธาอธิษฐานจะได้อธิษฐานพร้อมๆกันนะครับ สาธุข้าพเจ้าขอตั้งดวงจิตอุทิศบุญกุศล ที่ได้สร้างมาทุกชาติภพถวายแด่ดวงพระวิญญาณอดีตบุรพกษัตราบุรพกษัตรีทหารผู้กล้าฤาษีมหาฤาษีเทพยดาณเมืองสุพรรณบุรีขอบารมีแห่งพระผงสุพรรณอันศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์จงมาเป็นมงคลนฤมิตสวมกายข้าพเจ้า และแฟนรายการหมอลักษณ์เบิกอรุณ ให้เรืองรุ่งเป็นมหามงคลจากนี้สืบไป จะกระทำสิ่งใดจงประสบความสำเร็จตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปได้เถิด ในวิหารนี้นะครับนี่คือรูปหล่อจำลองของพระมเหศวรครับมีนัยยะว่าพระนี้นะครับ มีสองด้านครับ กลับไปกลับมา คนเรียกพระมเหศวรเพราะมีตำนานว่าเสือมเหศวรแห่งเมืองสุพรรณแต่ก่อนมีเสือเยอะก็คือโจรไอเสือปล้นคนรวยไปให้คนจนแขวนพระมเหศวรอยู่ยงคงกระพัน เรียกชื่อพระตามคนสวมตั้งแต่อดีตจึงเป็นที่มาของพระมเหศวรเป็นพระศักดิ์สิทธิ์เจอในพระปรางอันศักดิ์สิทธิ์เมืองสุพรรณบุรีณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนี่แหละครับถือว่าเป็นมหามงคลมาแล้วเนี่ยนะครับเราไม่มีปัญญาแล้ว ตอนนี้พระมเหศวรองค์ละ 4-5 แสนองค์ละเป็นล้านพระผงสุพรรณองค์ละล้านหลายล้านไม่มีโอกาสบูชาไปครอบครองแล้วมากราบไหว้องค์จำลองและที่สถานอันเป็นมงคล วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองสุพรรณบุรี
ชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง ชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง
สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยกล่องใหม่
เห็นไหมครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ย หันหัวลงนะครับพระมเหศวรเนี่ยด้านหนึ่ง เสียนลงด้านนู้นเสียนขึ้นเพราะนั้นเวลาจะกลับไปพลิกไปเมื่อไหร่มันก็จะตั้งหน้าขึ้นพลิกไปเมื่อไหร่ก็จะหน้าขึ้นเหมือนกับเป็นพระพลิกชะตาพระกลับชะตาผมเห็นว่าพระนี้เป็นพระดีนะเห็นไหมพอพลิกกลับไปเนี่ย พลิกฟึบอันนี้อันนู้นก็จะเงยหน้าขึ้นพลิกกลับมาก็จะเงยหน้าขึ้นท่านั่งนะครับประทับนั่งนั่นพระเนี่ยเป็นพระพลิกชะตา ต่อไปวัดนี้ได้สร้างเป็นมหามงคลนำพาสืบศรัทธาผมคิดว่าเป็นมงคลวัดนี้เป็นวัดที่ต้องบูรณะปฏิสังขรณ์อีกมากนะครับมีโอกาสต้องมาบูชาสักการะสาธุข้าพเจ้าในรักเลขานิเทศและแฟนรายการหมอลักษณ์เบิกอรุณขอน้อมสักการะวันทาพระมเหศวรอันศักดิ์สิทธิ์ ให้เป็นมหามงคลมีบารมีของพระมเหศวรคุ้มรักษาจงสถิตเป็นมงคลคุ้มครองตัวข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นอุบัติเหตุเหตุเพศภัยนิรันตรายแคล้วคลาดเป็นมหาอุดคงกระพันจากนี้สืบไปได้เทิน
เบิกเนตรเบิกโรงเบิกเลิกเบิกชัยเปิดไทยรัฐทีวีจะเบิกเงินได้สมใจดูหมอลักษณ์เบิกอรุณชีวิตคุณจะโชคดีสุข
ฤาษีเนี่ย ถือว่าเป็นบูรพาจารย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนพระเจ้าจะสำเร็จเป็นพระเจ้าได้ทรงมีพระอาจารย์เป็นพระฤาษีเพราะฉะนั้นฤาษีคือเป็นผู้ปฏิบัติฌานภาวนาได้เกิดฌานอันศักดิ์สิทธิ์หรือญาณบารมีแล้วผู้ที่ไปบังเกิดเป็นพรหมส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากฤาษีผมเนี่ยนะเด็กๆเนี่ยเป็นเด็กขี้โลกเราเกิดบ้านนอกนะผมเกิดปราจีนบุรีอยู่ที่คลองหัวกด ตำบลบางเดชะป่วยเจ็บก็ต้องไปหาฤาษีที่เป็นหมอยาประจำหมู่บ้าน ทั้งกวาดยาบดยาฝนยาแล้วผมก็ถูกยกให้เป็นลูกฤาษีพอมาเห็นฤาษีเนี่ยแหมศรัทธา แล้วผมเชื่อว่าญาณบารมีของท่านยังอยู่มีฤาษีพิมพิลาไลยฤาษีตาไฟฤาษีตาวัว และฤาษีพุทธชง ใครมีลูกแล้วดื้อ ลูกป่วยลูกเจ็บลูกเรียนไม่เก่งสารพัดนี่มันมาฝากเป็นลูกฤาษีครับพานหมากพลู นะกล้วยหมากพลู ไว้ไหว้ฤาษีเป็นมงคล แล้ววัดนี้มีตำนานน่ะพระผงสุพรรณอันเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์เรารู้จักเรื่องอย่างนี้เจอที่วัดนี้ในว่าฤาษีทั้งสี่เนี่ยสร้างฤาษีเนี่ยเป็นผู้สร้างพระผงสุพรรณเมื่อสร้างเสร็จเนี่ยจึงได้เป็นมงคล เพราะฉะนั้นว่านยาทั้งหลายที่เอามาจากภูเขามาจากป่าที่ฤาษีใช้ฌานบารมีไปเอามานะ แล้วมาตำมาผสมและสร้างเป็นพระอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อไว้สืบพุทธศาสนาในนามของพระผงสุพรรณเนี่ย ถือว่าเป็นมหามงคลผมเชื่อว่าที่เนี่ยจะเรืองรุ่งโดยฤาษีเพราะผมเนี่ยเป็นคนมีสัมผัสพิเศษบางประการผมรู้ว่าที่เนี่ยฤาษีศักดิ์สิทธิ์ข้าแต่พ่อของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอมีความเคารพท่านเป็นบิดาเป็นเทพบิดรมีนามว่ากัสยปะฤาษีที่เป็นบิดาแห่งครุฑและนาคนั้นแลข้าพเจ้าขอน้อมสักการะพระฤาษีทั้งสี่ที่มีญาณบารมีสถิตด้วยศรัทธาผูกศรัทธาไว้ในอดีตณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองสุพรรณบุรีในครั้งนี้จงสถิตเป็นมงคลสวมกายข้าพเจ้า ให้เป็นมงคลชัยประกอบกิจอันใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมจงมีคุณบุญแห่งฤาษีคุ้มรักษาจงพ้นจากความป่วยเจ็บมีสติปัญญาจงเป็นมหามงคลคุ้มรักษาให้เป็นที่รักที่เมตตาแก่มหาชน จะทำสิ่งใดจงอำนวยผลให้สำเร็จดังปรารถนาจากนี้สืบไปเมื่อหน้าเทอญ แล้วนี่คือมงคลในยามเช้านี้ครับเอาละครับทุกเช้าเฝ้าดูหมอลักษณ์เบิกอรุณทางไทยรัฐทีวีวันนี้ของคุณจะเป็นวันดีๆโชคดีมีมงคลแจ่มใสเบิกบานฟันธงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
Polyplus จัดให้